ไม่ได้ยินเสียงร้องนั้นเลย งั้นก็แปลว่าไม่ได้เจอแบร์กับคนอื่นใช่ไหม อย่าลองสิลูลู ดูดาดา ดูดูดา ดาดาดูดูดา
เสียงเพลงนี้ทำให้ผ่อนคลายจังไงไม่รู้
ดีดาดูดานีนีนา นานีนานา มิราเคิล ดูดาดาดาดูดูดา ดาดาดูดูดาดาดูดูนีดาดูดานีนีนา
ดีดีดา
นาดานีนานา โอ้ หรือว่านั่น magical ดูดาดาดาดู ดูดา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 ดู ดาดาดู ดูดาดาดูดีดาดูดาดีดีดา นาดาดีนานา นานาดีนานา แสงสว่างตรงนั้น ในที่สุดก็พบเจอกันเวลาที่ฉันรอคอยด้วยพนางเอกคนหนึ่งเป็นปากกายไม่เคยเห็นมาก่อน ตอนนี้เราได้เจอกัน
ดีใจจัง magical
คงเป็นเพราะความรู้สึ
เธอยังปลอดภัย
กเชื่อมกัน
ก็แง่นะสิก็มันอยู่ในแผนของฉันเนี่ยนะ
ผูกโยงสายสัมพันธ์ของเราไว้ไม่แยกกัน